สวัสดีครับ ไม่ได้ลงคลิปมา ตั้งแต่ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้ลง เพราะว่า ทำงานนะครับ ติดช่วงทำงาน ช่วงนี้ก็มาลง เก็บถั่วพร้านะครับ เตรียมจะ ปั่นกลบนะครับ แล้วก็จะปลูกข้าวรอฝนมาก็จะ ปลูกข้าว นะครับ มาดู MUC 902 นะครับ จะถึงรอบไมล์500 ชั่วโมงแล้วนะครับ ฝุ่นคือไม่เคยล้างนะครับ เป็น 460 ชั่วโมงนะครับ สภาพ 460 ชั่วโมงนะครับ งานฝุ่นครับ ไม่ค่อยลงนาน้ำ เป่าแต่กรองแล้วก็อัดจารบีข้างหน้าข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็ผมใช้ ปั๊มลมเป่าเอานะครับไม่ได้ฉีดน้ำเพราะว่าผมรู้สึกว่า ฉีดบ่อยรู้สึกว่าสนิมมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ น่าจะมีผลต่อซีล ก็ใช้ลมเป่าออกดินก็ออกกระจายออกหมดนะครับพวกนี้ นะครับ MUC9 ก็ 500 ชั่วโมงเดี๋ยวก็จะได้เปลี่ยนไฮดรอลิกแล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องชุดใหญ่นะครับตรง เปลี่ยน เครื่องยนต์นะครับ 7.6 ลิตรแล้วก็ ตัวน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเปลี่ยนตามอายุ ของเขานะครับ มาดูโรตารี่ RX นะครับ2 เมตร 20 GA นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับ 57 60 62 55นะครับ MU 45 MU 49 MU 55 MU 57 MU เฮ้ย M 62นะครับคล้ายๆกัน ก็ อัดจารบีนะครับอัดจารบีผมไม่ค่อยได้ล้าง ตัวนี้ จะพอกมีแต่ฝุ่นหมดแล้วก็จะอัดจารบีให้มัน กระจายออกอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้เข้าไอตัวล้าง ตัวนี้ก็หยอดแต่น้ำมันเครื่องนะครับ หยอดจารบีไม่ดีนะครับมัน จะอมจารบีมันจะอมดินไว้นะครับ ถ้าล้างไปก็ใหม่นะครับเหมือนใหม่ นะครับล้างไปก็ไม่มีอะไรถลอกมันเป็น น้ำมันเคลือบไว้ นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ลมเป่านะครับ อัดจารบีอันนี้แยกหนึ่ง จึกหนึ่งจึกหนึ่งวันละจึกนะครับ ตัวนี้ก็มีที่อัดนะครับ สเต็ปอันนี้ สำหรับคน อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ นี่ สลักหาย สลักยังไม่ได้ซื้อสลักใหม่ นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วง ถ้ายกอย่างเงี้ย เวลามันติดนะครับ ผมก็จะถอด สลักตัวบนทั้งสองข้างออกแล้วก็มาไว้ข้างบน ตัวนี้ก็จะหย่อนลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะ